แม่จ๋า หนูหิวแล้ว คุณแม่มือใหม่อาจเจอปัญหาแบบนี้ ทารกแม้ว่าจะพูดกับเราไม่ได้ แต่เขาสื่อสารกับเราได้นะคะ โดยเฉพาะตอนหิวนม คุณแม่มือใหม่สามารถสังเกตอาการและระดับความหิวของลูกได้จากท่าทางต่างๆ ดังนี้ ถ้าทารกอ้าปากหันหน้าไปมาเหมือนไล่งับงับงับหัวนมแม่แบบนี้ แสดงระดับความหิวเล็กน้อย เป็นการบอกแม่ไกลๆว่า หนูเริ่มหิวแล้วนะแม่ ลองฟังหน่อยสิคะว่า ทารกทำเสียงดูดนมจุ๊บๆแบบนี้หรือเปล่า แบบนี้บอกได้เลยว่า เริ่มหิวแบบจริงจังขึ้นมาแล้ว อยากกินนมมากๆ ได้เวลากินนมแล้วจ้า ถ้าทารกเริ่มดูดกำปั้นหรือนิ้วมือนิ้วเท้าหรือของเล่นแบบนี้ เป็นความหิวระดับ 3 เริ่มหิวสุดๆแล้วนะแม่จ๋า แต่ถ้าเริ่มเหวี่ยงแขนถีบขาแบบนี้ ร้องไห้อย่างหนัก หน้าดำหน้าแดง ความหิวระดับนี้เรียกว่า หิวแบบทนไม่ไหวแล้ว คุณแม่ต้องรีบปลอบและให้ลูกกินนมทันที ไม่ควรปล่อยให้ลูกทนหิวแบบนี้นานๆนะคะ ดังนั้นคุณแม่มือใหม่ต้องหมั่นสังเกตสัญญาณลูกหิวนมเหล่านี้ เพื่อให้ทารกมีสุขภาพที่ดี เติบโตสมบูรณ์ แข็งแรงสมวัย แล้วก้าวสู่การเป็นคุณแม่มือโปรนั่นเอง นมแม่ดีที่สุด อย่าให้ลูกของคุณพลาดโอกาสครั้งสำคัญที่สุดในชีวิต มาเลี้ยงลูกด้วยนมแม่กันเถอะค่ะ